กำลังมองหารถตู้ราคาดีๆ เอาไว้ใช้งาน และเน้นเป็นเกียร์ออโต้วันนี้ทรายคัดมาให้แล้วค่ะ คันนี้คือราคาดีที่สุดในรถเกียร์ออโต้ที่เรามีอยู่เลย รีบเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันเลย คันนี้เป็น Toyota Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้รถปี 2017.18 ค่ะ ซึ่งเลขไมล์ก็ดีเลขไมล์น้อย คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญคันนี้ ราคาเกียร์ออโต้แต่เท่าเกียร์ manual เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดาวน์สัก 80,000 บาทนะคะ พี่ๆดาวน์ 80,000 คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 13,000 ปลายๆนะคะ สนใจดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวทรายพาไปชมห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถตู้เกียร์ออโต้ราคาดีๆเอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องรถตู้มือ2ทรายเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถตู้เกียร์ออโต้1คันที่บอกเลยว่าราคาดีมาก ราคาของเกียร์ออโต้คันนี้เท่ากับรถเกียร์ manual รถตัวปี 2017 ตัวธรรมดาเลยนะคะ ซึ่งคันนี้ผลิตช่วงปี 2017 ปลายปี จดเอาออกมาใช้ตอนปี 2018 ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยราคาอยู่เพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆซึ่งเลขไมล์ก็ดีๆนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 โลค่ะ 180,000 โลเป็นรถที่เป็นรถใช้ในหน่วยงาน รถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะอยู่แล้วนะคะ และแบรนด์นี้แบรนด์โตโยต้าวิ่งได้เป็นล้านกิโลค่ะพี่ๆ180,000 โลเพิ่งจะอยู่ในสภาพเริ่มต้นเลขไมล์เริ่มต้นในการใช้งานเท่านั้นเองนะคะ เอาไปใช้ต่อยาวๆแน่นอน ในส่วนของเส้นสายรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวทรายพาไปเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็นปี 17.18 ได้เป็นโฉม minor change ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่ง ไฟหน้านะคะ multi reflector หน้ากระจังสีโครเมียมทรงใหญ่ 2 ชั้นแบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกก็มีติดไปให้แล้วครบตัวไฟหน้านะคะ สภาพสวยใสเงาเงาๆแบบนี้เลย ซูมไปจนถึงด้านในคันนี้นะจานฉายไม่มีหลุดลอกนะ ไฟหน้า ไฟตัดหมอกใดๆใช้งานปกติทุกระบบนะคะ แล้วก็ช่องลมด้านหน้าตรงนี้ ไม่มีร่องรอยของการช่องลมแตกร้าวนะคะ ไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรามี warranty หลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ได้ขายทิ้ง ไม่ได้ขายแล้วปัดความรับผิดชอบให้ลูกค้าไปดูแลตัวเองนะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เรามี warranty ให้ลูกค้าด้วยนะคะ 30 วันหลังจากรับรถนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคะ ระบบไฟฟ้าระบบแอร์ต่างๆ หากเกิดปัญหามีปัญหา สามารถนำรถคันนี้เข้ามาให้ที่บริษัทเพชรยนต์ดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเราขายรถไปแล้วเนาะอันนี้คือ เราดูแลหลังการขายให้พี่ๆอยู่แล้ว ไม่ขายแล้วทิ้งยกเต็นท์หนีลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่มีแล้วก็เรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยอัตราพิเศษก็มีให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิต หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ไม่มีเครดิตก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ทรายช่วยทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรนะคะ อาชีพค้าขายนะคะ หรืออาชีพที่เป็นอาชีพเจ้าของกิจการที่เราไม่ได้มีสลิปเงินเดือนอะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ หลายเคสแล้วที่ทรายทำแบบเจ้าของกิจการผ่านอะไรแบบนี้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ สำหรับในส่วนของบอดี้ฝั่งขวานะคะนี่เลยนะไม่มีร่องรอยของการขูดขีดนะคะ รอยบุบบุ๋มรอยลักยิ้มสักกระจุดเดียวก็ไม่มีนะคะ กระจกมองข้างคันนี้เป็นรุ่นพับปรับไฟฟ้านะคะ พับปรับไฟฟ้านะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวกระจกมองข้างเป็นยี่ห้อ Toyota นะคะโลโก้ Toyota จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยคือคันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ ในเรื่องความรักษาความสะอาด สีบรอนซ์เงินจะเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายที่สุดนะคะ กระจกนะคะ กระจกงานแท้เดิมทั่วทั้งคัน มีโลโก้ Toyota ให้เช็คให้ชมกันสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะคันนี้อยากให้ดูมากนะคะ ตัวเบาะนี่เลยนะตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งทรงโซฟาใหญ่แบบนี้นะคะ ตัวมงตัวม่านใดๆคันนี้ก็มีติดไปให้ครบๆแล้วนะคะ ตัวเบาะเนี่ยสวยๆตึงๆ ฟูๆแบบนี้เลย รถสวยพร้อมใช้มาก รถสปาแล้วสวยพร้อมขับสุดๆนะคะ วันนี้พี่ๆมาซื้อมารับรถกลับไปวันพรุ่งนี้ลูกค้าสามารถที่จะนำรถไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องเอาไปสปาเบาะเพิ่ม ไม่ต้องเอาไปเก็บงานสีเพิ่ม ช่วงล่างไม่ต้องเอาไปทำเพิ่มแล้ว เดี๋ยวเราดูแลให้ลูกค้านำรถไปแล้ว เอาไปเติมน้ำมันขับกลับบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของบาร์ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ติดมาให้เป็นทรงเสริมแบบนี้นะคะ ปกติมันจะเป็นทรงเตี้ยเนาะทรงเสริมตรงนี้เปิดได้เก็บของได้นะคะ ที่วางแก้วด้านบนตรงนี้ก็มีให้วางแก้วได้เยอะมากนะคะ อันนี้เป็นบาร์ที่ติดเพิ่มมานะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานคันนี้ก็คือฝ้าหลังคาสะอาดสะอ้าน นะรถสวยพร้อมใช้มากๆ ระบบแอร์นะคะคันนี้เป็นระบบแอร์เดิมเลยนะคะแอร์ราวด้านบนตรงเนี้ยเดิมเลย แล้วก็ตัวฝ้าหลังคาไม่มีร่องรอยของการงัดแงะตัวหมุดนะคะ ตรงเนี้ยไม่มีนะคะ รอยงัดแงะตรงเนี้ยไม่มีเลยนะคะ ซึ่งมันสื่อได้ว่าคันนี้ระบบไฟฟ้าด้านบนหลังคาเดิมไม่เคยเอาถอดออกมาแก้ไข ระบบแอร์เป็นระบบเดิมเลย ไม่เคยมีการถอดออกมาแก้ไขนะคะ แล้วก็ตัวบานพับเขาเรียกว่าโครงหลักรถตรงนี้นะคะ โครงหลักเนี่ยคือเม็ดกลมคมคมกลมๆสวยๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆถ้าสมมติรถคันนี้นะคะ เคยมีการพลิกคว่ำตะแคงข้างลงข้างซ้ายหรือว่าข้างขวาก็แล้วแต่ทุกส่วนในรถมันจะมีเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะ สังเกตดูนะ ถ้าสมมติมีเม็ดอาร์คส่วนไหนนะคะ ที่เขาแบบว่า ไม่กลมไม่คมไม่สวยแบบนี้นะคะพี่ๆสามารถทักท้วงเซลล์ได้เลยนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันต้องเป็นเม็ดคมๆกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆนะ เพราะว่าถ้าสมมติมันมีการทำสีทับใดๆทำสีทับแค่ชั้นเดียวก็ไม่เห็นแล้ว หรือมีการบิดเบี้ยวเคาะตัวถังต่างๆเนี่ยมันเม็ดตรงนี้มันไม่กลมแล้วมันเบี้ยวอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ต่างๆ ด้านข้างตรงนี้ยังคงอยู่นะคะสติกเกอร์กันแบบไม่ให้เอามือมาไว้ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยก็ยังอยู่นะคะ ถ้าทำสีทับตรงนี้มันไม่เห็นแล้วนะคะทำสีทับสติกเกอร์ต่างๆ หรือแกะสติกเกอร์ ออกแล้วทำสีแล้วเอามาติดใหม่แน่นอนมันไม่เนียนแบบนี้นะคะพี่ๆนะ อันนี้คือเรารับประกันเลยในเรื่องความเดิมนะคะ รางน้ำนะคะคันนี้เคยมีการตะแคงข้างลงข้างทางมาไหมตรงนี้เลยนะคะ สังเกตได้จากตรงนี้นะคะ คือถ้าสมมติว่าคันนี้นะคะเคยมีการตะแคงข้างลงข้างทางมานะคะเม็ดอาร์คที่มันคมคมคมกลมกลมสวยๆตรงเนี้ยนะคะมันพอมันบี้เนาะแล้วก็เคาะออกนะคะทำสีทับมันไม่เห็นแล้วหรือบางทีมันก็ตามที่แจ้งไปเลยมันบิดมันเบี้ยวอะไรต่างๆ ตรงนี้นะคะพาเช็คพาชมแบบนี้เลยทุกซอกทุกมุมนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะ ดูแล้วรู้สึกอุ้ยโอเคนะคะ ดูละเอียดละพี่สนใจคันนี้แต่พี่ไม่สะดวกที่จะมาจัดไฟแนนซ์พี่ไม่สะดวกที่จะมารับรถพี่อยู่ต่างจังหวัดพี่ไม่ได้อยู่กรุงเทพนะคะ แบบนี้เดี๋ยวทรายให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นไฟแนนซ์พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะคะหรือไม่สะดวกมารับรถทรายให้รถสไลด์วิ่งไปส่งรถพี่ๆถึงหน้าบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้นะคะภาคตะวันออกภาคอีสานส่งหมดเลยทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้รีบยกหูโทรมาหาทรายได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 096-8256647 นะคะโอเค ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของอีกส่วนหนึ่ง คันนี้นะคะเคยมีการถอดประตูออกไปทำสีไหมนะคะ ประตูคันนี้เคยมีการบุบแล้วเปลี่ยนประตูมาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ช่องไฟนะคะ ตั้งแต่ด้านบนยาวมาจนถึงด้านล่างตรงนี้นะคะห้ามมีร่องรอยของการเขาเรียกว่าบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นช่องไฟที่มันกว้าง ด้านล่างเป็นช่องไฟที่มันแคบ เป็นช่องไฟที่มันไม่เสมอกัน เป็นเส้นที่ไม่ตีคู่ขนานไปกันไปแบบเนี้ย อันนี้มันสื่อเหมือนกันนะ คือคันนี้มันเป็นเส้นที่คู่ขนานกันเนาะนะคะ เวลาประกอบประตูถ้าขันน็อตผิดแค่นิดเดียวองศาประตูเปลี่ยนนะคะ แบบที่ทรายบอกไป ซึ่งคันนี้ปลอดภัยหายห่วงเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขันไขงัดแงะใดๆต่างๆ ถือว่าเดิมมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะล้อกระทะขอบ 15 พร้อมฝาครอบนะคะล้อกระทะขอบ 15 พร้อมฝาครอบ ตัวยางคันนี้เป็นยางปี 2021 นะคะ ยางปี 2021 ดอกยางลึกๆ ดอกยางหนาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็โครงหลักรถไม่มีร่องรอยของน้ำท่วม ไม่มีร่องรอยของการสนิมกินช่วงล่างเลยนะคะ โครงหลักรถสภาพสวยๆนะคะในส่วนของแหนบบรรทุกนะคะคันนี้เน้นแหนบเดิม ช่วงล่างเดิมเพลาเดิมนะคะ แบบนี้ นะคะล้อไหลมีติดไปให้ครบนะ ช่วงล่างไม่มีสนิมเลยนะ ช่วงล่างสภาพใหม่มากนะคะช่วงพวกเพลาทงเพลาท้ายใดๆนะคะคันนี้ใช้งานปกติดีทุกระบบนะคะ เช็คช่วงล่างแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ ระบบเบรกเมื่อสักครู่ทรายขับคันนี้เนาะปกติรถคันนี้คือคันนี้เป็นรถเข้าใหม่เพิ่งจะออกมาจากโซนช่างโซน service ฝั่งนู้นนะคะทรายขับมาขับไปที่หน้าร้านแล้วก็ขับมาจอดที่ตรงนี้นะคะ อีกที ระบบเบรกไม่มีเสียงเลยเบรกแล้วไม่เสียงดังนะคะ ระบบเบรกใช้งานดีปกติเซ็นเซอร์ด้านหลังก็คือใช้งานปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะช่วงท้ายเนี่ยฝาท้ายเป็นท้ายเดิมนะคะ ไฟท้ายสภาพสวยงามสวยเงา ไม่มีร่องรอยของการแตกร้าว ไม่มีร่องรอยของการแตกลายงานนะไม่มีเข้าไม่มีไอนงไอน้ำอะไรด้านในนะคะสำหรับคันนี้โลโก้โตโยต้านะคะโลโก้สัญลักษณ์โตโยต้าตรงนี้นะคะสติกเกอร์ Commuter ก็ยังมีติดให้อยู่ ถ้าสมมติเนาะคันนี้เคยมีการทำสีนะคะ แกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะคะ มันไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้แล้วอะอะไรประมาณนี้ซึ่งคันนี้ฝาท้ายสีเดิมนะคะอ่ะเปิดมา ด้านบน คันนี้ฝาท้ายเดิมไหมนะคะ ช่วงท้ายเนี่ยคือเม็ดอาร์คมันก็ต้องคมๆ กลมๆ สวยๆ แบบนี้ตามที่ทรายแจ้งไปนะคะ ซิลิโคนนะคะ จิกแล้วต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ อ่ะจิกแล้วต้องเป็นรอยเล็บ ไม่แข็งเกินไป ไม่อ่อนเกินไปแบบนี้กำลังดีนะคะ อันนี้คือเป็นซิลิโคนยาแนวเดิมจากศูนย์นะคะ เม็ดอาร์คคมๆ กลมๆ สวยๆ ช่วงท้ายอันนี้คือท้ายเดิม โช้คนะคะ โช้คไม่มีเสียงดังเนาะ เมื่อกี้เปิดมาเราไม่ได้ยินเสียงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโช้คเดิม โช้คแท้แล้วก็ใช้งานปกติดี ไม่มีฝืด ไม่มีเคือง ด้านบนนะคะ ไม่ได้มีการหม่งหลังพอเม็ดอาร์คมันก็ยังคงอยู่ชัดๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของบานพับนะคะ บานพับฝาท้ายคันนี้ก็คือเป็นไม่มีร่องรอยของการขันไขนะคะ ตัวบานพับเป็นบานพับเดิมนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็ยังคมๆ กลมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ตรงโช้คช่วงท้ายนะคะ ตรงนี้ไม่มีร่องรอยของการขันไขนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนท้ายมานะคะ แม้แต่แบบว่าถอดโช้คออกไปอะไรเงี้ยไม่เคยนะ เพราะว่ามันไม่มีร่องรอยของการขันไขเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ช่วงท้ายตรงนี้ ถ้าสมมติคันนี้นะคะ เคยมีการถูกชนท้ายมาช่วงล่างเนาะตรงนี้นะคะ ชนปึ้งเข้าไปแล้วขอออก อันนี้เหมือนกันนะเม็ดอาร์คทั่วทั้งคันเนี่ยมันคมมันกลมมันสวยหมดเลย คือถ้าสมมติว่าเคยมีการชนปึ้งเขาออกไอ้ตรงเนี้ยงัดเงี้ยขันไขเปลี่ยนละ เปลี่ยนบานพับเปลี่ยนกรอะไรประมาณนี้ อันนี้คือต้องเปลี่ยนนะคะ แต่อันนี้ไม่เคยมีการเปลี่ยนนะ แล้วก็เม็ดอาร์คยังคงคมๆกลมๆสวยๆอยู่ และแผ่นโครเมียมตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ มันจะยับมันจะยุ่ยยี่เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเดิมๆสวยๆนะคะ ช่วงท้ายอ่ะพรม ปกติช่วงท้ายตรงนี้นะคะ มันจะเป็นพรมสีนี้มาอาจจะไม่ได้เป็นพรมนะคะ จะเป็นพลาสติกรองพื้นสีพรมแบบนี้ แต่อันนี้ก็คือเป็นแบบกันกระแทกเป็นกันเปื้อนตรงนี้ไปให้แล้วนะคะ ไม่ต้องเอาไปติดเพิ่มนะ ลองให้ทั้งคันเลยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะไม่ต้องไปเสียเงินติดเองนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะคะ มีติดไปให้ครบๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ถอดล้ออะไหล่แม่แรงนะคะ มีติดไปให้นะคะ เมื่อสักครู่เราดูช่วงล่างกันล้อกระทะนะคะ อุปกรณ์ล้อฉุกเฉินอะไรแบบนี้ก็มีติดไปให้ด้วยนะคะฝาหลังคาสะอาดสะอ้านตั้งแต่ช่วงหลังยาวไปจนถึงช่วงหน้าแบบนี้เลยนะคะในส่วนของบอดี้ฝั่งขวานะคะคันนี้ ถือว่าสวยมากนะ แล้วก็เป็นรถที่ราคาดีสุดๆนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะคะ รถปี 2017.18 ล็อตที่เข้ามาไซบอกเลย 779,000 บาทไซคิดว่าว้าวแล้วนะคะสำหรับคันนี้ไมล์ 180,000 โลกับราคาเพียงแค่ 759,000 ราคามันเท่ากับไอ้รถตู้ล็อตนี้ที่เข้ามาเลยอ่ะ คือล็อตนี้เนี่ยเป็นรถตู้ที่เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual ราคา 759,000 บาทเป็นปี 17 เหมือนกัน แต่คันนี้นะคะเป็นปี 2017 ปลายปีจดทะเบียนตอนปี 2018 17.18 นั่นเอง ไมล์ 180,000 โลนะคะ ราคา 759,000 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้อยากจัดไฟแนนซ์นะคะจะช่วยทุกคันดันทุกเคส อยากซื้อสดนะคะ ติดต่อสมาได้เลย 096 096-825-6647 นะคะในส่วนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ห้องเครื่องสวยไหมนะคะสตาร์ทแล้วตัวเครื่องจะสั่นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะพวงมาลัยนะคะ สภาพสวยงามสวยเงามากนะคะ ไม่มีแบบว่าพวงมาลัยมันเงาเลยลวดลายหนังยังคงชัดๆอยู่แบบนี้นะคะแอร์แบ็กมีทั้งหมด 2 ใบ ฝั่งขวา 1 ใบ ฝั่งซ้าย 1 ใบ เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็มีติดไปให้ครบแล้วทำงานไม่มีเหงาแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ตรงกรอบเกียร์ออโต้ตรงนี้ก็ไม่มีร่องรอยของการขูดขีดใด ๆนะคะสำหรับคันนี้ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับ manual แบบนี้นะคะโอเคประมาณนี้เนาะถือว่าห้องเครื่องก็ถือว่าตัวในส่วนของด้านหน้าเนี่ยคือก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ แล้วก็ด้านบนคอนโซลตรงนี้ก็ไม่มีรอยกรอบแดดไม่แดดใด ๆนะคะ ตัวบังแดดก็มีติดไปให้ครบๆฝั่งซ้ายก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลย ถือว่าโอเคมากนะคะ แล้วก็คันนี้เนาะไมล์อยู่ที่ 180,000 โลนะเพิ่งเข้าศูนย์ครั้งสุดท้ายตอนกิโลเมตรที่ 160,000 นะคะพี่ๆก็ถือว่าเอาไปทำงานต่อได้แบบโอเคอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งเข้าศูนย์ไปตอน 20,000 กิโลเมตรที่แล้วนะคะยังถือว่าไม่ห่างมากนะคะ ยังโอเคเนาะไม่ได้แบบว่าเบิกรถมาไม่เคยเอาเข้าศูนย์เลยอะไรแบบนี้ไม่มีไม่ใช่นะคะ ก็ถือว่าโอเคยังอยู่ในระยะที่พอรับได้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ ดาว 80,000 คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 ปลายๆนะคะ ท่านไหนสนใจคันนี้รีบติดต่อมาหาสายได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง ในส่วนถัดไปนะคะเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดูห้องเครื่องกันนะคะคันนี้ตัวเครื่องสวยไหมนะคะโครงด้านหน้ามีการชนมาหรือเปล่า โอเคสตาร์ทแล้วสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บนะคะไอตัวเรือนไมล์ก็ไม่ได้มีไฟช็อตใดๆนะคะ ระบบไฟใช้งานปกติดี เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 180,323 กิโลนะคะอันนี้คือไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน รับประกันไม่มีกลับไมล์ไม่มีกอไมล์ถ้ามีการกลับไมล์บริษัทเรามีแต่ไมล์หลักหมื่นแล้วพี่ๆนะคะสำหรับคันนี้คือทรายรับประกันเลยว่าคันนี้ถ้ามีการกลับไมล์กอไมล์นะคะ ถ้าตรวจพบเจอนะคะ ว่ารถคันนี้เคยมีการกลับไมล์กอไมล์นะคะ รถคันนี้ไมล์ไม่แท้ไมล์ไม่เดิมโครงหลักรถเป็นโครงที่ไม่เดิมมีการประวัติตัดต่อโครงสร้างรถคันนี้เคยมีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอะไรก็แล้วแต่แล้วเราเอามาบิวขายแจ้งมาได้เลย เรารับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนนะคะในส่วนถัดไปนะห้องเครื่อง สำหรับห้องเครื่องนะคะ อาจจะเปิดดูไม่ได้ไม่กว้างเท่าไหร่เพราะว่าเขาได้ทำการตีตู้บาร์ตรงนี้ด้านหลังมาแล้วนะคะ อาจจะได้เปิดได้แค่นิดเดียวนะคะอ่ะโอเคแล้วในส่วนของห้องเครื่องนะคะนี่เลยนะคะ ตัวเครื่องไม่มีร่องรอยของการงัดแงะขันไขเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะ เม็ดอาร์คนะคะที่เขาแต่งแต้ม QC จากศูนย์ยังคงอยู่นะคะ แล้วก็ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีร่องรอยของน้ำมันเครื่องเยิ้มใดๆเลย แผ่นเพลทตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่มีร่องรอยของการงัดแงะ คือแผ่นเพลทเดิมสามารถเอาตัวสำเนาเนี่ยมาเทียบเลขเครื่องเลขตัวถังตรงนี้ได้เลยนะคะ สภาพใหม่มากนะในส่วนของห้องเครื่องของเรา ขอบพระคุณพี่ฟิล์มมากนะคะ ที่มาเปิดให้เพราะว่าคันนี้ตีตู้มามันเปิดลำบากนิดนึงต้องอาศัยพี่ๆมาช่วยนิดนึงนะคะโอเคสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจคันนี้นะคะ Toyota Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ manual เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ติดต่อใส่มาได้เลยนะคะ 096-8256647 นะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายกับรถตู้เกียร์ออโต้ราคาดีๆคันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ท่านไหนถูกใจนะคะทรายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากจะแนะนำในส่วนไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แนะนำนิดนึงนะคะ รถตู้เกียร์ออโต้ไมล์ดีๆนะคะไมล์น้อยๆราคาดีๆ ขนาดนี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ ปกติ 700,000 ไปปลายๆ800,000 กว่าบาทต้องมีแน่นอนสำหรับวันนี้ 700,000 กลางๆ เท่านั้น ท่านไหนกำลังหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ